สวัสดีครับวันนี้เช้าวันศุกร์ที่ 5 กันยายนนะครับ ทองคำช่วงนี้ก็ยังไหลลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นมาแล้วก็ เมื่อวานนี้เนี่ยก็ยังเป็นประเด็นนี้อยู่นะครับดอลลาร์แข็งหลังจากที่ ธนาคารกลางของยุโรปเนี่ย เซอร์ไพรส์เล็กๆแล้วกันก็มีการปรับ ลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับก็เลยทำให้เงินยูโรเนี่ยอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์แล้วก็กดดันให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวลงมาอีกนะครับปิดตลาดเมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองคำลดลงมานะครับอีกประมาณสัก9เหรียญนะฮะปิดตลาด 1259.70 นะครับโลหะเงินนี่หายไป11 เซนต์ปิดตลาด19เหรียญกับอีก3เซนต์นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ย มีประเด็นหลักที่หลายคนรอติดตามกันนะครับก็คือเรื่องของการประชุมของธนาคารกลางยุโรปในช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ยก็ท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็บอกว่า มีการลดอัตราดอกเบี้ยทุกชนิดเลยนะครับลง 0.0 0.05% นะครับจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ 0.15 ก็ลงมาอยู่ที่ 0.10% นะครับแล้วก็ ดอกเบี้ยทุกชนิดในยุโรปเนี่ยก็ปรับตัวลงมาหมดเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยเขาก็ มองว่าป้องกันภาวะเงินฝืดเพราะว่าตอนนี้เงินเฟ้อในกลุ่มประเทศยุโรปที่รายงานออกมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าออกมาต่ำทีเดียวนะครับแล้วก็เรื่องของสภาพคล่องเนี่ยมีน้อยเขาก็เลยมีการลดอัตราดอกเบี้ยลงและก็นอกจากลดอัตราดอกเบี้ยแล้วยังไม่มี QE แต่มีสัญญาณออกมาแล้วแล้วก็มีลักษณะของ พฤติกรรมของการทำ QE คล้ายๆอย่างนั้นแล้วกัน ก็เป็นการที่ธนาคารกลางยุโรปเนี่ยจะไปซื้อ ตราสารหนี้ที่มี หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับแล้วก็ตราสารหนี้ที่มีคุณภาพต่างๆเนี่ยก็คล้ายๆ QE แล้วนะเขาบอกเขาจะเริ่มซื้อตั้งแต่เดือน ตุลาคมตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นผลมาจากอะไรล่ะเศรษฐกิจในยูโรโซนยัง ฟื้นตัวยังไม่ค่อยดีนะฮะแล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อยังต่ำแล้วก็เรื่องของสภาพคล่องการปล่อยสินเชื่อในยุโรปเนี่ยมีน้อยแล้วเขาก็ยังพาดพิงไปถึงเรื่องประเด็นปัญหาทางรัฐศาสตร์ทางการเมืองระหว่างประเทศก็ยูเครนรัสเซียต่างๆนานานั่นแหละฮะเขาบอกเป็นประเด็นลบที่ยังจะกดดันเศรษฐกิจในยูโรโซนอยู่เขาก็เลยมีการออกมาตรการนี้ออกมานะครับและหลังจากการประชุมเนี่ยประธาน ECB เนี่ยเขาก็ แถลงว่า มีการพูดคุยกันในเรื่องของการที่จะซื้อตราสารนะครับอันนี้ก็ QE นั่นแหละครับเขาบอกว่ามีการหารือกันแล้วแล้วก็มีการ พูดคุยในประเด็นนี้เนี่ยแล้วก็อาจจะมีการนำมาใช้ในอนาคตอันนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่ยุโรปจะทำ QE นะครับก็ทั้งหมดที่ออกมาเมื่อวานนี้เนี่ยในรายละเอียดนี้ก็เรียนว่า หลายหลายคำมันเป็นศัพท์ทางการเงินนะครับแต่โดยรวมเนี่ยสรุปว่า ทำให้เงินยูโรอ่อนเอางี้ละกันทำให้เงินยูโรอ่อนเพิ่มเงินยูโรเข้าไปในระบบลดอัตราดอกเบี้ยดอกเบี้ยบางชนิดในยุโรปเนี่ยติดลบลงแล้วด้วยนะครับ ก็เป็นการทำให้สภาพคล่องเพิ่มขึ้นและแน่นอนยูโรอ่อนดอลลาร์แข็งทองคำก็ลงน้ำมันก็ลงด้วยนะครับ ในระยะสั้นเนี่ยก็ยังเรียนว่ายังเป็นประเด็นลบกดดันราคาทองคำอยู่นะฮะเพราะว่าพอเงินยูโรมีเยอะเนี่ยยูโรเขาก็ไปเทียบกับดอลลาร์ในตัว dollar index เนี่ยก็มีการ คำนวณตัวค่าเงินดอลลาร์ที่กับเงินหลักๆหลายๆสกุลเนี่ยก็มีเงินยูโรอยู่ในนั้นด้วยพอแน่นอนพอดอลลาร์แข็งเนี่ยราคาทองคำก็ปรับลงมาแต่ทีนี้เนี่ย ประเด็นนี้เนี่ยถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นในกรณีของสหรัฐอย่างที่เราทราบกันเนี่ย QE ในสหรัฐดอลลาร์เยอะดอลลาร์อ่อนคนก็จะมาซื้อทองกันแต่ในกรณีของยุโรปเนี่ยมันจะส่งผลอ้อมนะครับมาถึงทองคำเนี่ยในระยะแรกเนี่ยผมมองว่าก็อย่างที่เห็นกันคือกดดันให้ราคาทองปรับตัวลงมาแต่ว่าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของสภาพคล่องที่เริ่มมีเยอะขึ้นเนี่ยพอสภาพคล่องมีเยอะขึ้นเนี่ยก็ต้องดูว่าเงินเนี่ยจะไปไหนนะฮะ พอเงินยูโรมีออกมาเยอะขึ้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาก็คงจะต้องเลือกแหล่งที่จะไปเลือกที่ที่จะไปแล้วล่ะว่าเอ๊ะจะไปไหนดีนะ ถ้าจะไปสหรัฐ ดอลลาร์แข็งอยู่นะครับแล้วก็ราคาหุ้นราคาตราสารต่างๆในสหรัฐนี่ก็เริ่มปรับขึ้นมาแล้วยังมองว่าเอเชียน่าจะยังเป็นที่ที่น่าสนใจเพราะงั้นตลาดหุ้นในบ้านเราเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้มาพูดคุยกับทุกท่านนะครับแต่ว่าไปสัมภาษณ์ที่กรุงเทพธุรกิจว่าผมจะมองตลาดหุ้นยังไปต่อได้โปรดิวเซอร์ถามเลยคิดยังไปได้นี่ไม่ใช่พิธีกรนะโปรดิวเซอร์แอบแทรกถามเลยว่าจะไปได้ไหมถ้าทางโปรดิวเซอร์จะแอบเล่นหุ้นด้วยก็ตรงนี้ฮะคือนอกจากประเด็นบวกในประเทศแล้วพอเงินยุโรปมีออกมาเนี่ยก็น่าจะมาที่เอเชียก็น่าจะมาที่ตลาดหุ้นบ้านเราด้วยนะครับส่วนเดี๋ยวกลับไปเรื่องทองคำก่อนใจร้อนไปหุ้นซะแล้ว ส่วนทองคำเนี่ยผมก็มองว่ามันจะได้รับประโยชน์ในทางอ้อมแหละแต่ว่าคงไม่ใช่ในช่วงนี้เพราะว่าเงินที่มีออกมาเยอะขึ้นแล้วพอราคาทองปรับตัวลงมาเนี่ยเขาก็คงต้องมีการประเมินแล้วว่าเอ๊ะราคาทองมันต่ำนะพอราคาทองต่ำปุ๊บเนี่ยเงินที่มีเยอะก็คงต้องกลับไปซื้อทองคำนี่คือด้านหนึ่งแล้วก็อย่างที่ในตอนต้นว่าเงินที่จะมาในเอเชียเนี่ยพอจะมาประเทศหลักๆเนี่ยแน่นอน อินเดียจีนแต่จีนนี่เห็นเขามีการประเมินกันว่าเศรษฐกิจปีนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรเขาไปหวังพึ่งอะไร iPhone 6 แล้วบางเห็นอ่านข่าวเช้านะครับก็อินเดียเนี่ยผมจะมองว่าน่าสนใจเพราะเกิดเงินเข้าไปที่อินเดียเยอะๆก็สังเกตจากที่เงินรูปีละกันถ้ารูปียังแข็งอยู่เนี่ยสงสัยดีวารีปีนี้เนี่ยคนน่าจะซื้อทองเยอะนะพอเงินเขาแข็งเนี่ยเขาก็จะซื้อทองได้เยอะขึ้นก็รอติดตามแต่ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นประเด็นบวกสำหรับทองคำในภาพต่อไปนะครับในช่วงสั้นๆเนี่ยลงไปก่อนแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยพอเอเชียมีกำลังซื้อมากขึ้นค่าเงินมากค่าเงินแข็งค่ามากขึ้นเนี่ยคนเอเชียเนี่ยชอบทองคำนะฮะตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนมาแล้วบ้านเราสร้างวัดสร้างวังก็เป็นทองคำพม่าใช่ไหมก็ทองคำกันหมดเลยก็คิดว่าน่าจะมีแรงซื้อจากเอเชียกลับเข้ามาก็คงต้องอาศัยจากอินเดียเป็นหลักละกันก็รอสักเดือน 10 ประมาณนั้นนะฮะเดือน 10 เดือน 11 ก็จะมีเรื่องของความต้องการใช้จริงจากอินเดียจะกลับเข้ามาก็ต้องรอเป็นประเด็นหนุนตรงนั้น ส่วนประเด็นอื่นๆสำหรับทองคำเนี่ยตอนนี้ก็ต้องเรียนเลยนะฮะว่าหาประเด็นบวกยากจริงๆนะครับนั่งคิดต้องสัมภาษณ์ออกสื่อออกรายการวิทยุต้องถามว่าก็จะมีคนถามว่ามีประเด็นบวกอะไรบ้างไหมผมก็นั่งนึกนอนนึกนะมันก็ไม่มีจริงๆอ่ะช่วงนี้สำหรับทองคำเพราะงั้นก็คงต้องเรียนว่าอย่าฝืนนะครับถ้าหากว่ายังมองว่าเอ๊ะมันลงมาเยอะแล้วน่าจะกลับขึ้นไปได้ อันนี้มันน่าจะเป็นเรื่องของการ rebound ทางเทคนิค แต่ว่าประเด็นบวกสำหรับราคาทองคำที่ทำให้เขาขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่องจริงๆเนี่ย ผมคิดว่ายังหาไม่ค่อยมีหาไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วกัน เรื่องของยุโรปที่บอกไปแล้วยูโรอ่อนดอลลาร์แข็งกดทองลง รายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนี่ก็ต้องเรียกว่าไม่ไว้หน้าเพื่อนเลยออกมาดีต่อเนื่องจริงๆเมื่อคืนนี้ไว้หน้านะตัวเลขออกมาไม่ค่อยดีแต่ก็จริงๆดีนั่นแหละแต่ว่าดีน้อยกว่าที่คาดนะครับเงินดอลลาร์เมื่อวานนี้เนี่ยแข็งค่าขึ้นมากเลยถ้า ท่านที่มีกราฟกดดูนะครับ dollar index แท่งเทียนใหญ่มากเทียนพรรษาเลยแข็งค่าขึ้นมาแข็งเป๊กเลยนะครับ รายงานข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อคืนนี้เนี่ยรายงานจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะครับออกมาอยู่ที่ประมาณสัก 302,000 รายก็มากกว่าผลสำรวจนะครับผลสำรวจในประเมินไว้ที่ 298,000 ราย ส่วน ตัวเลขผู้ขอรับไม่ใช่ขอรับการจ้างงานภาคเอกชนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา 204,000 ราย ตลาดประเมินเอาไว้ว่า 218,000 รายก็เพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่ผลสำรวจแต่ว่าก็ยังยืนเหนือ 200,000 นะเหนือ 200,000 เนี่ยก็ยังถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็ คิดว่าตลาดคงไปให้ความสนใจกับเรื่องของยุโรปนะครับเมื่อวานนี้ก็เลยไม่ได้ให้ความสนใจกับทองคำนะครับเรื่องยุโรปยังเป็นประเด็นลบเรื่องสหรัฐตัวเลขเศรษฐกิจยังน่าจะออกมาดีอยู่แล้วก็เรื่องของรัสเซียยูเครนนี่ก็เขาก็เหมือนกับ พยายามหาข้อตกลงหาข้อยุติก็เหมือนจะใกล้แล้วที่จะได้ข้อสรุปแต่ว่าประเด็นนี้มันต้องติดตามนะครับว่าเขาจะมีการ ตกลงกันได้ไหมข้อตกลงต่างๆนานาเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ กลุ่มนาโต้เขาก็ประชุมกันในช่วงนี้ ก็อาจจะมีเป็นประเด็นที่ไปเกี่ยวข้องกับรัสเซีย แล้วคราวนี้ก็ต้องไปดูว่ารัสเซียเขาจะมีอะไรออกมาไหมนะครับก็ประเด็นเหล่านี้เนี่ยยังคิดว่ายังต้องติดตามอยู่เพียงแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนจะเริ่มหาทางออกได้นะครับดูเหมือนจะนะราคาทองก็เลยขาดปัจจัยบวกไปนะครับเพราะงั้นก็ช่วงนี้อย่างที่เรียนไปแล้วคือยังหาประเด็นบวกสำหรับทองคำเนี่ยยังหาไม่ค่อยได้เพราะงั้นแนวโน้มน่าจะยังไหลลงต่อคืนวันนี้เนี่ยจะมีการรายงานตัวเลข การจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐเดือนสิงหาคมนะฮะ สำรวจว่าผลสำรวจนะครับประเมินว่าจะมีตำแหน่งงานเพิ่มขึ้น 222,000 รายก็ยังเหนือ 200,000 อยู่ส่วนอัตราการว่างงานจะลดลงมานะครับจาก 6.2% มาอยู่ที่ 6.1% ก็ยังเป็นตัวเลขที่ยังดูดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าราคาทองคำจะดีดตัวขึ้นไปเนี่ยคงเป็นเรื่องของการดีดตัวทางเทคนิคเป็นหลักนะครับเรื่องประเด็นบวกถ้ายังไม่มีอะไรเนี่ยขึ้นไปสั้นๆก็ได้ไม่ไกลอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยขึ้นไปก็ใกล้ๆแนวต้านที่พี่เก๋เรียนไว้คือ 75 1280 นะครับขึ้นไปแล้วก็ไหลลงมา เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นภาพลักษณะเดิมอยู่ ถ้ามีการ rebound ขึ้นไปเนี่ยก็แนวต้านเนี่ยก็ลดลงมานะครับจาก 1275 1280เนี่ยลงมาอยู่ที่ 1265 1270 ถ้าหากว่าขึ้นไปก็ยังเลือกฝั่งขายได้อยู่นะครับ ถ้าหากว่าผ่าน 1280 ขึ้นไปเนี่ยก็เป็นจุด stop loss ปิดขาดทุนออกไปนะครับ ส่วนตลาดหุ้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็ยังเรียนว่ายังดูดีอยู่ นี่ก็ไม่ไว้หน้าทองคำเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่ามีการปรับฐานลงมาในช่วงสั้นๆเท่านั้นนะครับ หลายคนเนี่ย โปรดิวเซอร์กรุงเทพธุรกิจจำชื่อไม่ได้แล้วชื่ออะไรรู้แอบเล่นหุ้น แอบฟ้อง ยังมีโอกาสที่จะไปต่อเพียงแต่ว่าที่มันอ่อนตัวลงมาในช่วงนี้เนี่ยเป็นการปรับฐานระยะสั้นเท่านั้นนะครับพอขึ้นมาเยอะก็ต้องมีการอ่อนตัวลงมาบ้าง แต่ว่าด้วยประเด็นบวกในประเทศหนึ่งนะครับประเด็นบวกในประเทศก็ มีการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีแล้ว แล้วก็มีการเก็งกำไรเรื่องของ การยกเลิกกฎอัยการศึก หลายคนบอกเอ๊ะยังอยู่อีกเหรออัยการศึกเนี่ยจริงๆยังอยู่นะแต่ว่าเขาก็มีการผ่อนคลายในบางประเด็นออกไปนะครับก็จริงๆยังมีอยู่ แต่ถ้าหากมีการยกเลิกกฎอัยการศึกเนี่ยก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาเขาจำได้ไหมฮะว่ากองทุนจากต่างประเทศบางกองทุนเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขว่าห้ามเข้ามาลงทุนในประเทศที่มีการประกาศใช้กฎหมายลักษณะนี้ ถ้ากฎหมายนี้ ยกเลิกใช่ไหมยกเลิกออกไปเนี่ยก็น่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามา เพราะงั้นที่ผมเคยเชียร์นะครับหุ้นที่ชอบเนี่ยรับเหมาก่อสร้างนี่ก็ยังถ้าลงมาวันนี้ถ้าลงมาเนี่ยก็ยังน่าซื้อ สายการบินแอร์เขาสวยเหลือเกินต้องซื้อแอร์เอเชียไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะก็เป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามามากขึ้นนะครับ AAV นี่ก็มี single stock ให้เล่นด้วยนะครับแล้วกลุ่มท่องเที่ยวเมื่อวานมี ผู้บริหารของ บริษัทเกี่ยวกับอสังหาเขาบอกเล่นแต่อสังหาอย่างเดียวเลยแต่ช่วงนี้มันไม่ใช่รอบของอสังหาเท่าไหร่นะมันก็คงต้องมาดูเรื่องของท่องเที่ยวเรื่องของ contractor เรื่องของแบงก์พวกนี้เป็นหลักนะครับ กลุ่มท่องเที่ยวนี่ก็มีเอราวัณเอราวัณรู้สึกจะไม่มี single stock มันมีมิ้นอีกตัวมันมี single stock ให้เล่นด้วยก็เทรดในกลุ่มพวกนี้ได้นะครับตัว single stock ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของแบงก์เองเนี่ยก็ที่ชอบก็คือ KTB ก็มี volume เข้ามาพอสมควรไม่ว่าจะขยับขึ้นมาเรื่อยๆขยับขึ้นมาช้านะครับแต่คิดว่าก็ยังเป็นตัวที่ยังน่าสนใจอยู่เพราะงั้นในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิด ตลาดหุ้นจะปรับตัวลงมาเนี่ยยังมีประเด็นบวกรออยู่ทั้งประเด็นบวกในประเทศทั้งจากต่างประเทศเนี่ยก็ถ้ารัสเซียยูเครนเราคุยกันได้แล้วยุโรปมี การเพิ่มสภาพคล่องเงินก็จะไหลกลับเข้ามานี่ผมก็ยังคิดว่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับเพราะงั้นโดยรวมเนี่ยถ้าอ่อนตัวลงมายังเรียนว่ายังน่าซื้ออยู่นะครับส่วนภาพรวมของตลาดวันนี้เนี่ยคิดว่าอาจจะมีการย่อตัวลงมาก็ได้นะครับในระหว่างวันเนี่ยอย่าเห็นญี่ปุ่นเขาเปิดบวกขึ้นมาเช้านี้เนี่ยญี่ปุ่นเขาได้รับอานิสงส์นะพอดอลลาร์แข็งเยนอ่อนเนี่ยเขาจะชอบให้เงินบ้านเขาอ่อนพอเยนอ่อน นิเคอิก็ปรับตัวขึ้นไปนะครับส่วนในบ้านเราวันนี้เนี่ยถ้ามีการอ่อนตัวลงมามีการปรับฐานลงมาเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยลงมาปิดใกล้ๆแนวรับนะครับประมาณสัก1045ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเข้าไปซื้อหรือแม้กระทั่งว่าจะไหลลงไปต่อเนี่ย1030 1035ผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวรับที่ยังน่าสนใจน่าจะยังซื้อได้นะครับเพราะงั้นตลาดหุ้นเนี่ยก็ลงมาก็ยังน่าซื้อส่วนทองคำเนี่ยลงมาเนี่ย ก็ยังมีโอกาสลงอีกนะครับก็เรียนว่าตอนนี้นะถ้าเกิดเทรดทองคำเนี่ยก็เป็นฝั่งขายไปถ้าเกิดจะเลี่ยงการเทรดทองคำก็มาดูที่ฟิวเจอร์ของหุ้นมาดูที่ single stock ของหุ้นก็มีหลายตัวให้เล่นกันเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าพบกันวันนี้สวัสดีฮะ